สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆซิ่งๆเลยนะครับ คันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆของแต่งท่วมเลยครับกับ HONDA Civic EK นะครับ เกียร์ธรรมดาจูน E20 นะครับ เครื่อง D16 ตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ เป็น Vtec นะครับ สมบูรณ์สวยๆครับ จัดทรงมางามๆครับ สีเต็มระบบ จัดทรงลงล้อมารอๆเลยครับ คนที่ชอบทรงนี้รุ่นนี้นะครับตาโตไม่ตกยุคแน่นอนนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบและสนใจนะครับ 109,000 บาทนะครับ ดูรถทดลองขับที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ สีสวยสมบูรณ์นะครับ เครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ ของแต่งเยอะครับ ลองคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมนี่ทำหน้าที่ได้แค่ชี้เป้านะครับ มาทางสายซิ่งนี่ต้องบอกเลยว่าบอกรู้เรื่องเลยครับผมก็ลองชมลองเช็คนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ คันนี้สภาพดีงามไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถทำเต็มทำสวยทำหล่อทำซิ่งมาแล้วครับ ซิ่งแน่นอนนะครับคันนี้ชมเช็คดูได้นะครับ เบาะสวยๆนะครับ เบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ก็ชมดูได้ครับ ได้ข่าวว่ามาจาก Japan นะครับ เบาะคู่นี้ ใครที่สนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ของแต่งของเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ คนที่ชอบคือไม่ต้องทำเองนะครับ ก็เจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับ สภาพนี้ทรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับ ต้องบอกว่านำมาฝากนำมาให้เลือกนำมาให้ชมนะครับ ใครที่สนใจทรงนี้แนวนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดครับหล่อแน่นอนนะครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลต้องบอกว่าไม่ยากไม่แพง และคนที่มาสายซิ่งแล้วไม่กลัวเรื่องอะไหล่แน่นอนนะครับเขาจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญคนที่ชอบเขาก็จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอเท่านั้นนะครับ และใครที่ชอบนะครับให้คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับสองสวยแบบนี้นะครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองซัดดูสักหนึ่งรอบนะครับ ตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้จูนความเร็วความแรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ออกตัวอย่างไวนะครับ ใครที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไปลองขับดูได้ครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าเด้อครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ และคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ สีเหลืองสปูนนะครับที่เรียกกันถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ชมเช็คดูได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอประทานอภัยสมาชิกไว้ณที่นี้นะครับ ก็ทำได้เพียงหน้าที่คือชี้เป้านะครับ อยากจะซัดดูสักหนึ่งรอบเหมือนกันนะครับ มันเท่ดีจริง ๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับวัยรุ่นยุค 90 แน่นอนนะครับ หรือวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็ยังเล่นกันนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ให้โทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปทดลองขับตรวจสอบสภาพ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ จัดส่งมาเต็มๆ คลิกชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดของแต่งของเสริมของเพิ่มในนี้เยอะจริงๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะถูกใจชอบดูต่อได้เลยนะครับ ห้องเครื่องก็ทำมาเนียนๆพูดหยุดไม่ได้ครับเพราะรถมันสวยนี่นะครับทำสวยเนียนๆนะครับ เก็บสายมาเรียบร้อย ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ไม่รกไม่เลอะเทอะเลยครับ ของดีจริงนะครับ ถ้าคนสายนี้เขาจะรู้กัน สวยสมบูรณ์นะครับ โทรเจรจาได้เลยคลิกชื่อคลิปนะครับด่วนๆเลยจ้า